มาก่อนเลยครับ Blue corner เพชรพายุทอต่อกุดน้ำใสครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า มวยวันเนี่ยเขาประกาศน้ำเงินก่อน อีกคู่หนึ่งครับที่ท่านจะได้ชมครับเป็นมวยชิงแชมป์ ในรุ่น ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับเป็นเวทที่
อยากประกาศคะแนนอยากประกาศคะแนน
ใหญ่ที่สุดสำหรับ มวยชิงแชมป์ในรุ่นนี้ ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
ปอนมงคลมุมน้ำเงินคูโบ มุมแดง ทีมงานสอสุรินทา ขอพบพี่ตาน้อยครับพี่สาธิตครับขอพบพี่สาธิตครับ
คู่ชิงแชมป์ผ่านไปสองคู่ยังไม่ได้ ประกาศคะแนนนะครับหรือว่า ดูคู่นี้อีกคู่ครับ มวยของเราวันนี้ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดคู่ครับ มุมน้ำเงิน นำไปแล้วเจ็ดคู่ ส่วนมุมแดง นำไปสามคู่ ต้องดูคู่นี้ ว่าสถิติของมุมแดงจะ ตีตื้นขึ้นมาอีกคู่หนึ่งหรือเปล่า จะกลายเป็น เก้าต่อสามหรือว่าจะเป็นแปดต่อสี่ครับต้องดู <laughs> แต่ที่แน่ๆมุมน้ำเงินชนะมากกว่ามุมแดงครับ โดยสถิติวันนี้ไม่ใช่วันแดงเดือดครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้มวยไทยไก่เดือยครับเพชรพายุเดินเสียบไม่ต้องจับครับ แดงนี้จากสอทวีชาครับจากหนองคาย น้ำเงินจาก เทศบาลกุดน้ำใส จาก หนองทองขอนแก่น ถูกคู่ถูกเวลาครับหมดยกที่หนึ่งครับ ต้องรอติดตามครับ อีก สี่ยก แต่มันเกมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับมวยคู่ มวยเวทใหญ่ๆอย่างนี้ครับน้ำหนักพิกัด ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับหรือว่าในรุ่นเฟเธอร์เวทครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์ครับ ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับพบกับกรรมการชุดเพชรกระนวลครับในพรุ่งวันพรุ่งนี้เดินทางไกลครับเสร็จจากนี้คาดว่าน่าจะไปต่อ ไปนอนเมืองเลย กลับให้ถูกทางนะพี่สุวิทย์นะ <laughs> ไปนอนเมืองเลยครับหนาว เมืองเลยก่อ เออ สาวเลยสาวลาวเยอะนะ <laughs> ยกต่อไปยกสอง แดง สิงห์ ศิษย์สงวนชัยน้ำเงินเพชรพายุทอดกุดน้ำใสครับ สิงห์วางแข้งซ้ายเตะขวาที่พับนอกส่วนทางด้านเพชรพายุตัดล่างครับเสียหลักเสียเหลี่ยมไป ไม่เจ็บแต่เขิน ว่างั้น ภาษามวยบอก ขยับเข้าหา โยกหาจังหวะวางแข้งขวายังติดบังติดกาดอยู่ เพชรพายุโยกหาจังหวะเข้าทำเช่นกันครับ มองต่ำเตะสูงหรือเปล่าหรือว่ามองสูงเตะ ข้างล่างครับต้องดูครับ นี่คือ ความจดจ้องของนักมวยครับ ทั้งคู่มวยอย่างรัดกุมครับถีบซ้าย เข้าไปหาครับทางด้านของสิงห์ศิษย์สงวนชัย เพชรพายุ ตบหมัด ปอปอหวังจะเคาะให้ร่วงเหมือนกันครับ อย่าหลุดอย่าหลวมก็แล้วกันทั้งคู่ทั้งสิงห์ทั้ง เพชรพายุวางแข้งซ้ายสวยๆลำตัวได้ทีเดียวครับสิงห์วางแข้งขวาคืนไป ยังติดบังอยู่ วางแข้งซ้ายได้ทีเดียวครับวางแข้งขวาคืนแค่ไหนครับไม่ยอมกันครับอาวุธใกล้เคียงคล้ายคลึงกันครับ ซ้ายคืนสำหรับสิงห์ ขยับเข้าหา ตบปัดปอปอเตะขวาที่พับนอก เพชรพายุดันครับดันแล้วก็หักล้มลงไปครับไม่เจ็บลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ขยับขยับเข้าไป วางแข้งซ้ายคืนไปสำหรับสิงห์ เพชรพายุ เตะเกี่ยวครับ ได้มาหนึ่งแข้ง สิงห์ขยับยืดครับโดนทางด้านเพชรพายุเตะขวาคืน ใกล้ๆครับทีมงานบอกใกล้ๆครับเข้าไปหาครับ กดตี ได้จะต่อไปก็ยังไม่ทันกรรมการปากแข้งปล่อยมือสับมือให้ชกครับ แล้วหมดยกที่สองครับผ่านไปสองยก ยกต่อไปยกที่สามครึ่งทางครับ ต้องดูต้องติดตามอีก ไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับมวยไทยไก่เดียอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ไม่เหมือนกับเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าเป็น สูตรเหมือนคณิตศาสตร์หรือว่าเหมือนกับการเขียนอักษรครับ ที่จะบอกว่า รอเรือมหาอากาศกอไก่อ่านว่ารักนี่ไม่ใช่แน่นอนครับสำหรับมวยไทยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่คือศาสตร์แผ่นดินศิลป์แห่งนักสู้ศิลปะมวยไทยครับ ทุกสัดส่วนของร่างกายคืออาวุธ ขยับเข้าหาครับสิงห์ เพชรพายุรอโต้รอสวนขยับเข้าไปเดินหน้าเข้าหาขยับ หักล้มลงไปครับเสียหลักเสียเหลี่ยมครับสำหรับโดนหักแล้ว เอาละ อะไรเกิดขึ้นได้สิงห์เดินหน้าท้าชนเพชรพายุรอโต้สวนคืนได้คนละแข้งครับสิงห์เตะซ้ายคืน วางแข้งขวาคืนวางแข้งขวาคืนเช่นกันครับสำหรับเพชรพายุไม่ยอมกันครับ เตะขวายังติดบัง หลังจากได้ไปคนละแข้ง ใครหลุดใครหลวมใครพลาดใคร วางแข้งซ้ายคืน ไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยครับไม่ได้เจตนาตั้งใจครับ อ่าออกมาว่ากันใหม่ครับ เช็คขอเวลานอกครับสำหรับกระจับหลวมไป ต่อเวลาครับยกสามอยู่ ในช่วงกลางยกอยู่ครึ่งทาง ผ่านไป ประมาณหนึ่งนาที สิงโต ขยับแล้วยัดคืน เพชรพายุว่ายังไง วางแข้งคืนแล้ว สิงห์ล้มลงไป เพชรพายุโต้คืน เสียบเขาเพชรพายุสิงห์เสียบเขา ตีเข่าซ้าย ดูให้ละเอียดครับ สำหรับยกนี้ สิงห์เดินหน้า แข้งซ้าย มาแข้ง ซ้ายคืนสำหรับสิงห์ สิงห์ ขยับเข้าหา แทงเข้าซ้ายได้ทีหนึ่งสำหรับเพชรพายุ สิงห์ล็อกไว้ เพชรพายุ รอโต้รอสวน สิงห์ถีบซ้ายมา สิงห์ถีบซ้ายไปที่ ท้องด้วยหนึ่งที เพชรพายุหัวแข้งขวาคืน หมดไว้ยังทำอะไรยังไม่ทันกรรมการสั่งแยกปล่อยมือ สิงห์โยก เตะขวาก่อน สิงห์ตีเขาขวาได้ทีหนึ่ง หมดยกที่สามครับผ่านไปสามยกครับ เหลือเวลาอีกสองยก ที่จะ รู้ผลครับสี่ห้าครับต้องดูต้องติดตามครับ สัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงครับยกต่อไปเป็น ยกที่สี่ครับ แดง สิงห์ศิษย์สงวนชัย น้ำเงินเพชรพายุทตกุดน้ำใสครับ รางวัลพิเศษ หกพัน บาทครับ ยกที่สี่ครับ แดงสิงห์ศิษย์สงวนชัยครับน้ำเงินเพชรพายุ ทำได้ทั้งทำครับเกมเดือดครับเกมครับยกนี้ครับ สิงห์ตี ซ้าย สิงห์เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาเพชรพายุโต้คืน สิงห์ตีกับซ้าย ตีโต้คืนไปครับหัวมุดออกไปนอกเชือกด้วยกันแล้วคู่กรรมการสั่งแยกปล่อยมือ สิงห์ สิงห์ตีเข่าขวาขึ้นแรงขึ้นมาครับ เพชรพายุ โอ้โหโดนต่อยท้อง ทำท่า ทำดันเช่นกันครับสำหรับทางด้านของ สิงห์ครับทางด้านของเพชรพายุครับโอ้โห มีอะไรเกิดขึ้นครับคู่นี้ สิงห์เข้าไปครับตีเข่าแล้วกันไว้ โดนเสียบเกินเยอะกันครับ โอ้โห พลิกหลายตลบครับคุณพอไก่ครับตีเข่าซ้ายคืนทางด้านของสิงห์ เพชรพายุครับสิงห์เตะซ้ายเพชรพายุ สิงห์เตะขวาครับหัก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  โดนไปครับโอ้โหล้มลงไปครับ เพชรพายุ สิงห์ โต้คืนเพชรพายุก็ตีคืน ได้คนละเข่าคนละ ทีครับ เกมเริ่มเบียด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 อาร์ตครับ โดนแข้ง ซ้ายขึ้นไป ตีเข่าคืนโอ้โห สิงห์ เตะ ซ้ายนาทีเตะขวาครับไม่ล้มเอาล้มได้กันทั้งคู่ครับโอ้โห ขยับเข้าหาสิงห์ต่อยครับสิงห์ตีเข้าขวาสิงห์ตีเข้าซ้าย โอ้โห เกมเริ่มเบียดเอียดแล้วครับ คู่นี้พอไก่ได้ประกาศผลคะแนนแน่นอนครับตีเข่าขึ้น พลิกไปพลิกมาครับหลายตลบหลาย ขยับเข้าหา ต่อยหมัดขวาแล้วตัวตีเข่าขวาขึ้นตีเข่า กรรมการเตือนอย่าใกล้เชือกกันทั้งคู่ครับ เสียบราคาไปกันกันครับแต่ละคนครับโอ้โห ไม่มีใครยอมใครหมดยกที่สี่ครับโอ้โหผ่านไปสี่ยกครับ ภาษาสนุกเกอร์บอกว่าต้อง ดูไม้สุดท้ายแล้วล่ะ สามนาทีสุดท้ายครับ ท่านผอไก่ครับผม ยกต่อไปนี้ คือไม่มียกหกแน่นอน เร็วไว เชิญชมและติดตามครับเรางดการบรรยายสำหรับสามนาทีสุดท้ายท้ายสุดครับ ยกสุดท้ายดูเอานะครับดู
มวยชิงแชมป์เขาให้คะแนนกันทุกยกนะครับ อย่าตัดสินใจเองนะครับการตัดสินใจการตัดสินก็คือกรรมการเท่านั้นนะครับ ครับ ต่อยกัน กันชกแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับ กรรมการรวมคะแนนนะครับ โดยอาจารย์เทียนแดงสิงห์ประโข กลับไปที่ประธานเทคนิคนะครับ ท่าน อาจารย์สุวิทย์อัครเดชนะครับมวยคู่นี้ต้องรวบรวมแล้วก็ประกาศคะแนนครับพวงมาลัยของได้ครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ต้องประกาศคะแนนนะครับแล้วก็ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติก็คือท่านนะครับ คะแนนอยู่